สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วนะครับกับเซียนตัวใหญ่ ในช่วงตามล่าหาขุมทรัพย์นะครับ เจอผมทุกวันนะฮะเจอผมทุกวันนะครับ ผมมาทุกวันถ้า ไม่ติดธุระไปไหนสำคัญนะมาตลอดนะครับ ก็เหมือนเดิมนะฮะ มีหน้าที่หาวัตถุมงคลมีหน้าที่หาพระ นะครับ ส่วนใหญ่ก็ ดูเองเช่าเองนี่แหละครับ ดูเองเช่าเอง ชอบไหมชอบก็เช่าประมาณนั้น นะครับราคาก็อยู่ที่ว่า เรา พอใจในราคาหรือเปล่าถ้าเราพอใจในราคา เรารู้สึกว่าเราเช่าแล้วเรามีความสุขเราก็เช่านะครับเท่านั้นเองนะครับพระเครื่องไม่มีคำว่าแพงนะฮะไม่มีคำว่าแพง นะครับ ชอบก็เช่านะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปนะครับเท่านั้นแหละฮะ นะครับพิมพ์พระเนื้อพระธรรมชาติความเก่านะครับสามอย่าง นี้ ถ้าทำได้ทำเป็นก็สามารถที่จะพอดูพระได้ในระดับหนึ่ง นะครับเนาะ อ่ะไหนมาดูกันวันนี้ผมได้อะไรมาบ้างนะครับผมได้อะไรมาบ้าง นะ วันนี้ได้ตะกรุดมาดอกหนึ่ง นะครับนี่เป็นตะกรุดข้าง นะครับตะกรุดข้างเนี่ยนะฮะ นะครับตะกรุดข้างเนี่ยตะกรุดข้างเหลือลายเนี่ยแน่นอนฮะ เราต้องตีลงทางหลวงพ่อทองสุขตโนดหลวงเพชรบุรี นะครับคลั่งเหลือลายหลวงพ่อทองสุข นะครับ ถามว่าท่านเด่นทางหลวงพ่อทองสุขโอ้หลวงพ่อทองสุขนี่มีชื่อเสียงค่อนข้างมากนะครับ ในสมัยสงครามเนี่ยนะท่านก็เป็นเกจิท่านหนึ่งที่สร้างวัตถุออกมาเยอะ นะครับเหตุผลว่าทำไมณช่วงเวลานั้น นะครับถึงมีเกจิหลายๆท่านนะครับสร้างวัตถุออกมาเยอะ นะครับณเวลาเกิดพวกสงครามพวกอะไรพวกนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้าน นะครับเป็นทหารเป็นตำรวจเป็นข้าราชการหรือเป็นเจ้าหน้าที่อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดนะฮะ นะครับคือกำลังใจ นะครับฉะนั้นนะครับขวัญกำลังใจที่จะได้เนี่ยก็ต้องมาจาก ที่พึ่งทางใจเหมือนกัน นะครับที่พึ่งทางใจของเราเป็นชาวพุทธก็นี่แหละครับของดีของขลังนี่แหละนะฮะ ของดีของขลังนี่แหละที่ได้มาจากครูบาอาจารย์นี่แหละนะครับ มีแล้วสบายใจมีแล้วรู้สึกว่า ไปไหนก็ไม่กลัวอะไรนะครับเนาะนะฮะ หลวงพ่อทองสุข <coughs> ตโนดหลวงก็เป็นเกจิท่านหนึ่งนะครับที่สร้างวัตถุมงคลออกมาในช่วงสงครามนะช่วงนั้นเหมือนกันช่วงพ248 กว่าๆเนี่ยครับ นะครับเนาะชาวบ้านนับถือท่านมากนะฮะชาวบ้านก็นับถือท่านมากนะครับนี่เป็นตะกรุดโทนนะครับตะกรุดโทนนะฮะ พ่อข้างหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงเพชรบุรี สวยดีนะครับสวยดีได้มาดอกหนึ่ง นะครับคือ ส่องแล้วสนุกส่องแล้วชอบนะครับก็เลยเช่ามา องค์นี้เป็นพิมพ์ปั้น ถ้าพิมพ์ปั้นอย่างนี้นะครับเกจิเดียวที่นึกออกเลยฮะสังเกตนะครับเนื้อในกะลาเลยเห็นไหมฮะ ที่เขาเรียกว่าเนื้อกะลาเนื้อกะลา นะครับเนื้อในกะลาเลยพิมพ์ปั้นองค์นี้ นะครับถ้าอย่างนี้นะครับแน่นอนฮะเกจิเดียวที่ผมตีลงได้ก็คือหลวงพ่อแก้ว นะครับปากทะเล นะครับหลวงพ่อแก้วปากทะเลกับหลวงพ่อแก้วเครือวันก็เป็นพระเกจิองค์เดียวกันนะครับเป็นพระเกจิองค์เดียวกัน นะครับปากทะเลก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกพิมพ์ปั้นอะไรประมาณนี้แหละฮะ นะครับเนาะนะครับแต่ก็เป็นพระปิดตาเหมือนกัน นะครับเป็นพระปิดตาเหมือนกันนะฮะอย่างนี้ก็ตีลงทางปากทะเลไหมถ้าไม่ตีลงทางปากทะเลก็ตีเครือวันส่วนใหญ่เขาจะตีลงทางปากทะเลถ้าเป็นพิมพ์ปั้น องค์นี้เก่านะครับเก่ายิ่งส่องดูเนื้อยิ่งเก่า นะครับเนื้อจะกับเนื้อกะลานะครับอย่างนี้เขาเรียกว่าเนื้อกะลา ปิดตาหลวงพ่อแก้วนี่ถือว่าเป็นพระ ปิดตาอันดับหนึ่งของเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะครับ เนาะ เป็นปิดตาอันดับหนึ่งของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ เมตตามหานิยมนะครับพระปิดตานี่นะครับเมตตามหานิยมเลย นะครับ โชคลาภสิ่งไหนไม่ดีไม่เอาฮะเอาแต่สิ่งดีๆครับที่เข้ามาหาตัวเรานี่ นะครับเอาแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเราอย่างนี้ผมตีลงทางปิดตาพิมพ์ปั้นหลวงพ่อแก้ว นะครับหลวงพ่อแก้วเครือวันออกวัดปากทะเล นะครับเพชรบุรีนะครับสวยดีนะครับสวยดี พระดูธรรมชาติความเก่าดูมันๆนะครับ องค์นี้เป็นเหรียญจอบ เหรียญจอบหลวงพ่อเงินฮะ นะครับเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะครับ องค์นี้เป็นปี15นะฮะเหรียญจอบปี15หลวงพ่อเงินบางคลาน หลวงพ่อเงินเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะสร้างรุ่นไหนรุ่นไหนก็ช่างนะครับ พุทธคุณของท่านเนี่ยนะฮะนะครับเด่นๆเลยนะครับ เรื่องโชคลาภเงินทองเนี่ยนะครับมาอยู่แล้วฮะนะครับแต่อีกอย่างหนึ่งที่มองข้ามไม่ได้เลย นะครับก็เกี่ยวกับทางสายเหนียว นะครับคงกระพันชาตรีนี่หลวงพ่อเงินนี่ไม่เป็นสองรองใครผมจะพูดทุกคลิปเลยนะเวลาผมได้หลวงพ่อเงินมานะครับสายเหนียวนี่หากหลวงพ่อเงินติดตัวไว้ไม่มีผิดหวังนะฮะ นะครับไม่มีผิดหวังและชื่อท่านก็ยังเป็นมงคลด้วยนะครับเงิน นะครับเงินโชคลาภเงินทอง นะครับนี่เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินปี15นะครับเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินปี15สวยดีนะครับเลี่ยมเงินเหมือนกันเลี่ยมเงินพร้อมใช้ นะครับเลี่ยมเงินพร้อมใช้ ส่วนองค์นี้ ผมไม่ได้มานานนะหลวงปู่สุของค์นี้เป็นหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่าฮะ นะครับหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่า นะครับคือหลวงปู่สุขนี่เป็นพระที่ค่อนข้างที่จะเก่งมากนะฮะเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรก็ ยอมรับนับถือนะครับนะฮะให้ท่านเป็นอาจารย์นะท่านเป็นอาจารย์เสด็จเตี่ยนะหลวงปู่สุขนี่ นะครับ แล้วก็ท่านก็เก่งจริงนะฮะท่านก็เก่งจริงนะครับถือว่าท่านเป็นพระเกจิที่ เก่งมากๆนะฮะเก่งมากๆท่านหนึ่งนะครับชื่อท่านก็เป็นมงคลอยู่แล้วครับสุขนะครับสุข นี่เป็นสุขปากคลองนะครับหลวงปู่สุขนะฮะปากคลองมะขามเฒ่านะครับ <coughs> เป็นพิมพ์ ตัดชิดนะครับอย่างนี้เขาเรียกว่าประภามณฑลตัดชิด นะครับ แล้วก็เลี่ยมเงินพร้อมใช้ นะครับเลี่ยมเงินพร้อมใช้พระเก่าดีนะครับพระเก่าดีทำอะไรก็มีแต่สุขนะฮะโชคลาภเงินทองหลวงปู่สุขสายเหนียวนี่ก็ไม่เป็นสองรองใครเหมือนกัน นะครับสุดยอดนะนี่ก็สุดยอดนะครับหลวงปู่สุขนะครับปากคลองมะขามเฒ่า นะฮะเลี่ยมเงิน ขนาดได้พระมาไม่เยอะก็ยังได้เลี่ยมเงินมาตั้ง3องค์ผม นะฮะ ชอบก็เช่านะครับชอบก็เช่าองค์นี้ก็สวยครับ องค์นี้ก็สวย หลวงพ่อปานแต่นี่เป็นตลับพุกนี่เป็นตลับสั่งตัดนะฮะนี่เป็นตลับสั่งตัดนะครับนี่เป็นตลับสั่งตัดหลวงพ่อปานฮะ นะครับวัดบางนมโคนะครับ ทรงไก่นะครับนี่ไก่ผอมนะฮะไก่ก็จะมีไก่อ้วนไก่ผอมนะครับผมก็ชอบดูตรงพวกขีดๆเลยพวกนี้แหละนะครับดูตรงขีดๆพวกนี้ส่องดูเนื้อมีธรรมชาติความเก่าองค์นี้ผมแกะดูแล้วนะฮะแกะดูแล้วจุกอะไรก็สวยดี นะครับพวกจุกอะไรก็สวยก็อยู่เต็มดี นะครับหลวงพ่อปานท่านเป็นพระเกจิที่ค่อนข้างที่จะเก่งนะครับแล้วก็ท่านเป็นพระหมอนะฮะพระเครื่องท่านนี้นะครับก็จะเด่นทางพวก สุขภาพด้วยนะครับทางสุขภาพแล้วก็ยังเด่นเกี่ยวกับโชคลาภเงินทองความร่ำรวยนะครับคาถาหลวงพ่อปานนะครับ คาถาเงินล้านอะไรประมาณนี้นะครับฉะนั้นนะครับหลวงพ่อปานเนี่ยนะฮะผมถือว่าเป็นพระที่น่าใช้นะ เป็นพระที่น่าใช้ นะครับ ก็ลองหาใช้ดูนะครับพระหลวงพ่อปานนะครับเพราะว่าผมว่าก็ยังพอมีพิมพ์ที่สามารถเก็บได้นะครับแต่ถ้าเราพอจะดูได้นะฮะเราพอจะดูได้แล้วก็จะสามารถ เห็นในลักษณะที่เขาเรียกว่าไงล่ะ พวกธรรมชาติความเก่าพวกพิมพ์พระเนื้อพระ นะครับ เนาะบางทีแต่ถ้าเราไม่มีกำลัง เล่นพิมพ์หลักๆเราก็เล่นพิมพ์รองๆก็ได้ฮะเล่นพิมพ์รองๆลงมานะครับถ้ายังดูไม่ได้ดูไม่เป็นแต่ถ้ามีกำลังพอซื้อได้ก็ไปซื้อจาก ผู้ชำนาญนะครับที่เรามั่นใจเราไว้ใจอะไรประมาณนั้นแหละ องค์นี้ก็ทรงไก่นะฮะทรงไก่นะครับหลวงพ่อปานทรงไก่ สวยดีนะครับผมส่องแล้วเนื้อธรรมชาติความเก่านะครับพระสวยพระมันดี นะครับส่วนองค์นี้คือองค์สุดท้ายของวันนี้ที่ได้มานะครับพระสมเด็จ นะครับคือพระสมเด็จเนี่ยนะครับ ที่ท่านเห็นแดงๆเนี่ยนะเพ่งใช่ลักนะครับอย่างนี้คือชาติ นะครับอย่างนี้คือชาติ พระสมเด็จเนี่ยเป็นพระที่ เขาเรียกว่าไงล่ะฮะ เป็นพระที่เล่นได้ไม่มีคำว่าเบื่อเลย นะครับพระเก่านี่ดีอย่างหนึ่งนะครับคำว่าเบื่อนี่แทบจะไม่มีส่องแล้วมันส่องแล้วดูธรรมชาติความเก่า นะครับเหตุผลที่ผมชอบเล่นพระเก่านะครับองค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จ นะครับอย่างนี้เขาตีทางไหนอย่างนี้เขาตีแน่นอนเขาตีลงทางวัดระฆังนะฮะ นะครับเนาะก็ประมาณนั้นแหละนะครับสมเด็จนี่พุทธคุณครอบจักรวาลนะครับ เมตตามหานิยมโชคลาภคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดนะครับดีทุกทางเด่นทุกด้านนะพระสมเด็จ นะครับก็วันนี้ก็ได้พระมาอยู่ประมาณนี้ฮะ <laughs> ได้พระมาไม่เยอะนะครับแต่ก็ ทุกองค์ที่สองก็เข้าตานะครับชอบนะครับชอบถึงเอามา บางครั้งได้พระมาเยอะก็ อาจจะไม่ชอบทั้งหมดนะครับแต่ก็ บางครั้งก็ต้องเช่ามาเพราะว่าไม่มีพระ เช่าน้อยๆก็แพงนะครับก็ต้องอาศัยเช่าเยอะๆนิดนึงอะไรประมาณนี้ นะครับบางทีได้มาเยอะๆก็เอามาแจกมาแถมลูกค้าบ้างอะไรประมาณนี้ผมก็จะมีลูกค้า อยู่กลุ่มนึงนะครับก็ไม่ใหญ่ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะครับอาศัยผม เล่นพระ ราคาที่พอจับต้องได้นะครับก็เลยพอจะ ต้องซื้อพระทุกวันเหมือนกันนะครับ อ่ะแต่ก็ อย่างไรแล้วนะฮะผมต้องขอขอบพระคุณนะครับทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ เนาะ ผิดพลาดอย่างไรนะครับเซียนตัวใหญ่นะครับต้องขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วย นะครับ ก็ ผมแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับในการทำคลิปของผมเนี่ยนะครับผมยังไม่ได้เน้นเกี่ยวกับ ทางการค้าขายทาง YouTube นะครับฉะนั้นนะครับผมที่ผมลงให้ดูเนี่ยนะฮะผมก็ ให้ดูก็คือว่าเพื่อ ดูเพื่อความบันเทิงรับชมเพื่อความบันเทิงและในความบันเทิงนั้นนะอาจจะได้ความ สาระจากที่ผมพูดไปบ้างนะครับอาจจะได้สาระความรู้จากที่ผมพูดไปบ้าง นะครับถ้าสงสัยอะไรมีอะไรอยากจะสอบถามผมก็ คอมเมนต์มาได้ครับนะครับแล้วก็ ไปไม่ว่าจะทางช่องคอมเมนต์หรือทางแฟนเพจ Facebook ก็ดีนะฮะ นะครับพอตอบได้เดี๋ยวผมจะให้แอดมินตอบให้นะครับเนาะ นะครับถ้าผมไม่ว่างผมไม่อะไรก็จะให้แอดมินตอบให้ นะครับอ่ะอย่างไรแล้วนะครับผมขออวยพรให้ทุกท่านนะครับสุขภาพดีมีความสุข เจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานนะครับเจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทอง คลิปนี้นะครับเซียนตัวใหญ่ ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้ามาเจอกับผมใหม่ นะครับ <coughs> ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วย นะครับ คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนขอขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ